มาอีกแล้ว โอ้ยมาแล้ว ติดแล้ว เจอแล้ว โอ้มาอีกแล้ว ไซส์ไม่ได้ใหญ่มาก มา ก็สวัสดีทุกท่านวันนี้เราก็มาอยู่ที่บ้านคานะ ตอนนี้เรามาถึงหมายสะพานข้ามแม่น้ำภาชี เล็กๆตรงนี้ เป็นส่วนสาขาย่อย ตรงคลองท่าเคย ก็เดี๋ยวเราจะมาลองดูใต้สะพานนี้ก่อนว่าจะมีตัวไหมเราจะเจอตัวหรือเปล่าเดี๋ยวขอเวลาเตรียมตัวก่อนสักแป๊บหนึ่ง เราจะมาล่ากระสูบกันแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่อำเภอบ้านคากัน ก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะ ผลจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราขอ ลองดูก่อนเราเปิด GPS ดูแล้วไว้ 2-3 หมายก็ตรงนี้ก็เป็นสะพานแรกเดี๋ยว ดูตรงนี้สักพักก่อนว่าจะยังไงแล้วก็ ค่อยไปลุยกันต่อโอเคไปเดี๋ยวไปลุยกันดีกว่าเดี๋ยวเดินลงมาใต้สะพานเดี๋ยวเรามาดูใต้สะพานกันก่อนว่าจะมีตัวไหมหรืออะไรยังไง เพราะว่าก็หมายก็จะประมาณนี้ พื้นที่ก็ ใต้สะพานอาจจะรกๆหน่อย ก็น่าจะเป็นตรงนี้แหละที่ พอให้มีพื้นที่ได้ ก็เดี๋ยวลองดูกัน ตรงนี้เป็นอีกสะพานหนึ่งนะเราผ่านมาเจอพอดีแล้วก็หมายเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเราเดินลงไปข้างล่างว่าจะเป็นยังไงกันกับหมายตรงนี้ว้าย <laughs> เราก็เข้ามาอีกหมายหนึ่งนะตรงนี้ ก็ น้ำระดับขาเดินเล่นได้ก็เดี๋ยวเราเดินสำรวจดูก่อน ว่าจะเจอไหมเป็นยังไง ตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของคลองท่าเคยนะ ก็เท่าที่เราหาตรงนี้มาก็โดยมากก็เจอแต่ปลาเข็ม ไล่เหยื่อ ไล่กัดเหยื่อแต่ว่ามันกัดไม่โดน มันต้องเอาตัววิ่งชนแล้วก็เกี่ยวโดนอย่างเดียว นั้นมันก็เลยก็จะมากวนหน่อยนึงจริงๆก็ เจอบ่อยไล่หลายทีอยู่เหมือนกัน แต่ว่าตัวปลากระสูบหรือปลาอย่างอื่นน่ะเรายังไม่เจอก็เดี๋ยวเราเดินกลับไป ตรง หน้าฝายเดี๋ยวเราไปลองตรงหน้าฝายกับเหนือฝายขึ้นไปอีกทีหนึ่งว่าจะเจอตัวไหมแล้วกันเดี๋ยวเดินกลับก่อนเพราะว่าเราเดินไปข้างล่างไม่ได้ละติดผักตบอยู่กองขวางทางเลย ก็เดี๋ยวเดินกลับไป ตกที่หน้าฝายกันดีกว่าไป อีกวันหนึ่งนะครับวันนี้เราก็ยังอยู่ที่เดิม แม่น้ำภาชี ภารกิจตามหากระสูบและ ปลาสนากตอนนี้ก็ กลับมาที่หมายเดิมก็คือ สะพาน สวนผึ้งเขาเรียกกันนะสะพานข้ามแม่น้ำภาชี ก็เดี๋ยวเรา ไปเดินเข้าไปใต้สะพานกันเราลงมาแล้ว นี่ มาที่เดิมก็เดี๋ยวลองดูกันก่อนว่าจะเจอตัวไหมสำหรับวันนี้ น่ะลูกปลากระสูบตัวเล็กๆประมาณนิ้วหนึ่งเท่านี้แหละ ว่าอยู่ตรงใต้ ต้นไม้เนี่ย เห็นไหมฝูงเห็นฝูงป่ะเห็นฝูงป่ะ เห็นฝูงกระสูบตัวเล็ก ไปละเดี๋ยวเราเดินไปดีกว่า เดี๋ยวเราค่อยลงมา จากเมื่อกี้ที่เราตามอยู่สะพานสวนผึ้ง ไม่เจออะไรเลยแล้วก็ไม่ได้อะไรเลยตอนนี้เราก็เลยมาอีกสะพานหนึ่งตรงนี้เขาเรียกสะพานบ้านกล้วย นะเรา search จาก GPS มาก็ดูว่าตรงไหนมีที่ลงได้ ก็เลยลองเข้ามาดูตรงนี้เป็นสะพานบ้านกล้วย ใหญ่ๆเป็นสะพานใหญ่ เราก็เลยเดินเข้ามาข้างๆก็ยังพอมีที่ลงได้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตรงนี้จะมีอะไรบ้างเพราะว่าก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงแต่ก็ น่าจะมีอยู่บ้างอะ หมายก็สวยอยู่นี่นะ บรรยากาศรอบๆก็จะประมาณนี้แหละ พอมาได้ก็จอดรถข้างบนบนสะพาน เดี๋ยวเราไปลองกันดูดีกว่าว่าจะมีหรือเปล่าไป ไปเดินไปดูข้างหน้า กัน ว่าเป็นยังไง โอเค เดี๋ยวเราขยับไปใต้ตอหม้อเดี๋ยวหามุมลงกัน โอ้ยมาแล้ว ติดแล้ว เจอแล้ว เจอปุ๊บมาปั๊บเลย นี่ ปลดล็อกแล้วนี่ไง นี่กระสูบน้อยที่สะพานบ้านกล้วย โอเค กระสูบภาชีเจอแล้ว โอเคฮะ เดี๋ยวปลดทำการปลดกัน เฉยเฉยเฉย นี่ไงมาแล้ว สูบน้อย ที่ภาชี ตามหามาทั้งวัน ดู กระสูบแม่น้ำภาชี ตามหามา2 วันกว่าจะเจอมาเจอที่นี่ โอเคได้จากเหยื่อปลักเล็กก็กินเต็มคำ โอเคเดี๋ยวเราปลดมันก่อนแป๊บหนึ่งสักครู่ เจอกันสักที โอ้ยมาอีกแล้วมาบ่อยเหลือเกิน เขาต่ออย่าหยุด โอ้ยหลุดไปแล้ว ปล่อยเบรกหวานไปหน่อย มุดหลุดไปละ โอเค โอ้ กัดดี อ่ะ เข้ากอยะเข้ากอแล้วหลุดไปเลยก็เดี๋ยวเอาใหม่เมื่อกี้เบรกมันอ่อนไป โอ้มาอีกแล้ว โอ้มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว จริงมันกินไม่ไกลเลยนะมันกินอยู่แค่ฝั่งเอง อะไรเนี่ย โถ ปลาเข็ม มากินกับเขาด้วย ดูสิ อ่ะไปปลาเข็มกัดเหยื่อปลอม ดูก็ยังมากินกับเขาอีก จริงๆก็มาวิ่งชนน่ะไปเดี๋ยวไปปลดมันกัน ปลดยากอีก ไป อ่ะ ไปเดี๋ยวขอปลดมันก่อน แต้มที่3มันไม่กินไกลเลยนะมันกินใกล้ๆฝั่ง เดี๋ยวขอเวลาปลดหน่อย โอเค ไป ไปเดี๋ยวไปปล่อยน้องกัน ว้าว ไป นี่ปลาเข็ม อ่ะนี่ ปลาเข็ม ปลาเข็มพาชี ยังมากินอีก โถไป ไปไปได้แล้วไป ไป ไป โอเค โอ้ยติดต่อ เยี่ยม โอ้ย เก็บ เดี๋ยวโอ้ย เก็บกัน โอเค โอ้เราขยับขึ้นมาบนตอหม้อ ก็เดี๋ยวมาดูกัน ลองดูที่ ไม่มี ใช่ปะวะ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ตามมาอีกแล้ว <laughs> เหมือนเดิม ตามมากัดใกล้ด้วย เอ้ย ฮะ อ่ะดิ้นไป ดิ้นไปดิ้นไปให้ดิ้นไป ใจเย็นๆอย่าดิ้นมาก กระสูบไซเล็ก ไป หลุดละ แต้มที่2กระสูบพาชี เหมือนเดิมแต่ไซส์เล็กก็ไซส์เล็กหน่อยนิดเดียว ไม่น่าจะถึงขีดกระสูบพาชีแต้มที่2ก็เดี๋ยว ปล่อยน้องไปแล้วกัน กินเหยื่อปักนะ นี่เรามายืนอยู่บนสะพานก็เจอละโอเค ว้า มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ไซส์เล็กอีกแล้วนี่ กินตุ๊บๆนะแต่ไซส์เล็กนะ ฮะไป สิ ไป สิ เขาไซส์ไม่ได้ใหญ่มากก็มากินแล้วน่าจะเป็นฝูงมันอยู่แถวนี้แหละ มาให้ปลดอีกแล้ว มาแล้วกินเหยื่อปักเหมือนเดิม โอ้ แต้มที่ 4 กระสูบ ว้าย กระสูบมินิแม่น้ำภาชีแต้มที่ 4ตบเด็ก ไป วันนี้ ก็ถือว่าเป็นโชคดีที่มาได้ ปลากระสูบไซส์มินิที่หมายสุดท้ายที่เราลองมาสังเกตดูก็คือที่นี่สะพานบ้านกล้วย ได้ไป3แต้ม ก็พอให้ชื่นใจปลดล็อกแล้วว่าได้กระสูบแม่น้ำภาชี ไว้ครั้งหน้าเดี๋ยวมีโอกาสก็จะมาตามหา กระสูบแม่น้ำภาชีเหมือนเดิมแต่ว่าที่เรา หมายปองไว้ก็คือเราอยากได้ ปลาสนาก เห็นหลายๆคนเขามาตกกันที่แม่น้ำภาชีเราได้ปลาสนากเดี๋ยวเราก็ต้อง ลองหากันต่อไป แต่ว่าคลิปนี้ก็คงต้อง จบเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า กับ ปลากระสูบแม่น้ำภาชีเดี๋ยวเราจะมาอีกทีแน่ๆ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย โอเคไปดีกว่า